ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพิจิกนะคะ ลัคนาพิจิกประจำเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ชาวราศีพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 ตุลาคมถึงวันที่ 21 พฤศจิกายนนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองค่ะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปนะคะ หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพิจิกนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเหมือนกับว่าคุณทั้งคู่มีการที่ได้แยกย้ายกันไปนะคะ อาจจะ มีปัญหาด้วยเรื่องของมือที่ 3 หรือว่าปัจจัยที่ 3 ก็เป็นไปได้นะคะ Devil ขึ้นมาเป็นใบแรกก็คงจะเลิกกันด้วยแบบว่าเหตุผลอะไรที่มันไม่ค่อยถูกต้องนักอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอาจจะเป็นความต้องการของใครสักคนที่แบบมากๆจนไม่ได้ยอมฟัง อีกคนนึงเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จากหน้าไพ่ตรงนี้คิดว่าน่าจะเป็นการ เหมือน จบกันไปเพื่อเริ่มสิ่งใหม่นะคะ สิ่งที่คนคนนั้นคิดว่าดี คือคนที่ตัดสินใจจะออกไปจากความสัมพันธ์เนี่ยคิดว่าสิ่งที่เลือกอะดีแล้ว คิดว่าสิ่งที่เลือกเป็นสิ่งที่จะทำให้มีความสุขแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเลือกที่จะจบกันไปนะคะ ส่วนคนที่ ไม่ถูกเลือกนะคะ มีความผิดหวังแล้วก็เสียใจแบบมากๆนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วโดย nature ของความสัมพันธ์นี้ค่ะ โดยรวมแล้วเนี่ย ภาพรวมเนี่ยมี energy ของการเข้ากันได้ดีในระดับหนึ่งนะคะคือตอนที่คุยกันอยู่หรือตอนที่คบกันอยู่เนี่ยอาจจะแบบมีความสุขมากๆ แล้วก็ดูแล้วแนวโน้มมันน่าจะดีมากๆ แต่ว่าพอมันมาจบมันต้องเลิกหรือว่ามันต้องแยกย้ายมันก็เลยทำให้แบบเกิดการผิดหวังเสียใจนะคะ ค่อนข้างช็อกพอสมควร แล้วก็แบบคนที่ติดอยู่ในสถานการณ์นี้ก็เหมือนแบบผิดหวังอะไม่รู้ว่าจะทำยังไง ไม่รู้ว่าจะต้องตัดใจยังไง หรือว่าจัดการอารมณ์อย่างไรนะคะ แต่เอาเป็นว่าท้ายที่สุดนะคะ โดยรวมที่ได้จากในอดีตก็คือคุณทั้งคู่มีการเลิกลากันไป แล้วก็เป็นการเลิกลาที่สร้างบาดแผลไว้ให้ใครอีกคนหนึ่งนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในเดือนนี้นะคะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ Main energy ของ ความสัมพันธ์นี้นะคะ เป็นไพ่สามไม้เท้านะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพิจิกนะคะ เดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง แน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่ general reading เท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวอาจจะสลับกันได้เนาะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะ คุณพิจิกมีเกณฑ์ที่ว่าจะมีใครสักคนหนึ่งกลับเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ หรือไม่ก็ ถ้าเขาไม่ได้เพิ่งทักมานะ มันอาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอะก็ไม่เคยหายไปไหน เขาก็อยู่ของเขาอย่างนั้น ถ้าเขาเคยส่องมาตั้งแต่ไหนแต่ไร คือเขาก็ยังส่องอยู่นะคะ มีใครบางคนกำลังคิดจะเข้ามาหาคุณอะหรือว่ากำลังคิดจะเข้ามาพูดคุยอะไรบางอย่างกับคุณนะคะ ซึ่ง เขาค่อนข้าง สับสน แล้วก็ไม่แน่ใจว่าควรจะเข้ามาหาคุณในช่วงไหนดี แต่ว่าเขารู้ความต้องการของตัวเองแล้วแหละ ว่าเขาอยากกลับเข้ามานะคะ ทีนี้ตัวคุณเองก็เหมือนจะรับรู้ได้นะ ว่าคนคนนี้ต้องการที่จะกลับเข้ามาพูดคุยกับคุณ แต่ว่าคุณยังตกลงกับตัวเองไม่ได้อะว่าคุณจะจัดเขาไว้ในตรงไหนดีนะคะ เพราะว่าครึ่งหนึ่งของความรู้สึก คุณยังชอบเขาอยู่ หรือว่าคุณยังรักเขาอยู่นะคะ สิ่งดีๆของเขายังมีให้เห็นอยู่นะคะ แต่ว่าอีกครึ่งหนึ่งคุณก็มีความรู้สึกว่ากังวลกลัวนะคะ ว่ามันจะกลับไปเป็นแบบเดิมไหม ถ้าเขากลับเข้ามาในครั้งนี้มันจะดีจริงๆหรือเปล่า เขาเข้ามาหาเราเพราะเขาเหงาหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่านะคะ คือมีความคิดอะไรหลายๆอย่างที่ค่อนข้างที่จะแบบมากมาย แต่ว่าด้วยส่วนใหญ่คือกังวลนะคะ แล้วก็กลัว ก็เลยทำให้ตัวคุณนะคะ ตั้งรับเรื่องนี้ด้วยความเย็นชาและก็กำแพงค่ะ คุณมีกำแพงในทุกๆครั้งที่คนคนนี้เข้ามาพูดคุยกับคุณ หรือว่ามีการสื่อสารอะไรกลับมานะคะ คุณจะไม่ค่อยแสดงออกอะไรให้เขารู้ แต่แบบ ก็อย่างว่าเราก็ยังชอบเขาอยู่หรือมีใจให้กับเขาอยู่ มันก็อดไม่ได้ที่จะแบบอิกนอหรือว่าตัดไปเลยนะคะ อีกทั้งนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือพิจิกเหมือนพอเรื่องราวมันผ่านมาแล้วอะ คุณมองย้อนกลับไป คุณก็รู้สึกว่าตัวคุณเองก็มีส่วนที่ทำให้ความสัมพันธ์นั้นจบลงเช่นกัน สมมติว่าเรื่องราวในอดีตคุณอาจจะไม่ค่อย take action ให้กับความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่ ก็เลยอาจจะดูเหมือนกับว่าตัวคุณไม่ค่อยใส่ใจไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีการสะท้อนถึงตัวเองอยู่นะคะ นิดหนึ่งทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเขากันนะคะ ว่าในเดือนนี้เขาคนนั้นนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง เขาตามคุณมากเลยค่ะ คุณพิจิก ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนทำอะไรอัปเดตอะไรนะคะ คิดว่าเขาติดตามคุณหลายช่องทางอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เขาอยากรู้ทุกอย่างที่คุณทำและที่คุณเป็นที่คุณรู้สึกที่คุณจะแสดงออกมาในช่วงนี้ เพราะเขาอยากหาจังหวะในการพูดคุยและปรับความเข้าใจกัน เขาพยายามหาสิ่งนั้นอยู่ค่ะ จริงๆแล้วเขารู้สึก เขารู้สึก เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะ เหมือน ไม่ค่อยแฮปปี้กับการที่ตัวคุณเองวางตัวห่างเหิน แต่เขาเหมือนพยายามที่จะไม่ใส่ใจความรู้สึกนั้นน่ะ แล้วก็โฟกัสที่คุณ เขาตามคุณหนักมาก มากเลย คุณอยู่ในสายตาเขาแทบจะตลอดนะคะ ไม่ว่าเขาคนนั้นจะแสดงออกหรือไม่แสดงออกก็ตาม แต่ซินมีความรู้สึกว่า เขาดูอยากรับรู้ทุกความเป็นไปของคุณเลยค่ะ อือฮึ แล้วก็อยากที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ Main Energy เป็นไพ่สามไม้เท้าค่ะทุกคน มันเหมือนกับการที่แบบมองดูนะคะ มองดูข้างหน้า ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ วางแผนแล้วเดี๋ยวจะไปนะคะ เหมือนกัน คนคนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะเข้าหาคุณอย่างไรดี จะทำอย่างไรดีให้เราทั้งคู่ได้กลับมาพูดคุยกันเหมือนเดิมอีกครั้ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ดูแล้วเขาก็เตรียมแผนมาดีอยู่นะ ว่าจะเข้าหาคุณยังไงอ่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เหตุผลที่คนคนนี้กลับเข้ามาในชีวิตคุณเป็นเพราะว่า 1 ตัวเขาโตแล้ว โตแล้วในที่นี้อาจจะหมายถึงเรื่องเราอาจจะผ่านมานานแล้วก็ได้ 1 อย่างที่2คือวุฒิภาวะเขามากขึ้นนะคะ หรือว่าเขามีประสบการณ์ชีวิตเพิ่มมากขึ้น เขาได้ออกไปรู้แล้วว่าตัวเขาต้องการอะไรและไม่ต้องการอะไร แบบไหนที่ต้องการและแบบไหนที่ไม่ต้องการนะคะ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยเขาอาจจะได้แบบคิดสระตะอะไรออกมาเรียบร้อยแล้วว่าคุณคือคนที่เขาต้องการหรือคุณคือสิ่งที่เขาต้องการนะคะ คุณคือแบบเป็นอะไรที่ถ้าสมมติว่าเขาปล่อยไปเขาจะรู้สึกเสียใจมากๆ หรือว่าเขาจะรู้สึกว่าแบบ มันไม่แฮปปี้มากๆอ่ะ คุณคือโอกาสสำคัญในชีวิตของเขาที่เขา ไม่ได้อยากที่จะเสียไปนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเนี่ยพยายามตามคุณในทุกๆช่องทางเลยนะคะ ทีนี้เราดูกันนะคะว่าแต่ละคนรู้สึกอย่างไรต่อกันบ้างนะคะ เอาตัวพิจิกก่อนนะคะ คุณพิจิกคุณรู้สึกอย่างไรคะกับคนคนนี้ คุณยังคงเสียใจอยู่เลยนะคะ กับเรื่องเดิมๆที่เขาเคยทำกับแบบการเลิกรากันในอดีตคุณยังรู้สึกเสียใจหรือว่าฝังใจกับเรื่องนั้นอยู่เลยค่ะ แล้วยังไงล่ะ แล้วคุณยังชอบเขาอยู่ไหม โอ้ เก็บไพ่แป๊บหนึ่งนะคะ คนคนนี้มีความดีอะไรบางอย่างนะ ที่คุณรู้สึกว่า ถ้าไม่ใช่เขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปหาที่ไหน <laughs> หรืออาจจะเป็นคนที่แบบว่ามี ให้ความรู้สึกผูกพันหรือว่าให้ความรู้สึกดีกับคุณ ในตัวตนของเขาอะเขาอาจจะเป็นคนใจดีสีสังคม หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ พร้อมที่จะรับฟังเขาอาจจะเป็นผู้รับฟังที่ดีหรือว่าเขาอาจจะเป็นแบบคือข้อดีของเขามันทำให้คุณใจเต้นตลอดเวลาที่คุณนึกถึงและคุณก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสิ่งนี้จะหาได้จากใครที่ไหนนอกจากคนคนนี้นะคะคุณชอบในข้อดีของเขาค่ะคุณชอบในตัวตนของเขาแต่คุณก็กังวลกับเขาอยู่เช่นเดียวกันนะคะทีนี้เขาล่ะคะเขารู้สึกอย่างไรกับเรา เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่งหรือพัฒนาไปมากกว่านี้ ทำไมอะ ทุกอย่างเปลี่ยนความคิดเปลี่ยน ถ้าเมื่อก่อนเขาคิดว่าคุณไม่ใช่ในตอนนี้เขาอาจจะเปลี่ยนใจและมองว่าคุณใช่แล้วนะคะ ก็ เหตุผลก็คือจากการที่ได้ออกไปใช้ชีวิตก็คือห่างกันช่วงที่ห่างกันไปทำให้เขาได้ไปเรียนรู้แล้วก็ได้ปรับเปลี่ยนมุมมองอะไรสมัยตอนนี้เขาค่อนข้างมั่นใจมากๆแล้วว่าเขาชอบคุณและเขาต้องการคุณนะคะอะไรที่เขาสามารถทำได้ในช่วงนี้เขาจะทำ นะเขาจะทำอย่างไรกับคุณต่อไปคะ ไพ่หลุดมือบ่อยมาก เขาไม่ยอมแพ้นะเขารู้สึกว่าเขา โชคดีที่เขาได้รู้ใจตัวเองแล้วว่าเขาต้องการอะไรเขาต้องการคนแบบไหนให้กับชีวิตและเขาจะไปเอามานะคะไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรถ้าในตอนนี้ถ้าเขารู้สึกว่าเขาเคยทำให้คุณผิดหวังหรือเสียใจเขาพร้อมที่จะ proof ตัวเองนะคะเขาพร้อมที่จะ คุณจะเอาอะไรอะ คือถ้าสมมติว่าจะเอาแบบจะให้เขาพิสูจน์ตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็สามารถที่จะให้ได้เขามีความตั้งใจค่ะเอาเป็นว่า ถามว่าเขาจะทำอะไรเนี่ยก็คิดว่าเป็นทุกอย่างที่เขารู้สึกว่าทำออกมาแล้วคุณจะเชื่อใจเขามากขึ้นหรือคุณจะเปิดโอกาสให้กับเขาเขาจะทำนะคะซึ่งเป็นการกระทำที่ดีทางนั้นแหละ มันมาจากใจเขาอะแล้วเขาไม่ใช่แล้วเราล่ะเราจะทำอย่างไรกับเขาต่อไป แล้วก็ยังมีกำแพงอยู่นะแม่ <laughs> กำแพงยังมีอยู่เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่มั่นใจในตัวเขาเราแบบอะไรหลายอย่างแต่ก็อย่างที่บอกตั้งแต่ใบแรกตั้งแต่เซตแรกนะคะความรู้สึกของพิจิกคุณ 50-50 กับคนคนนี้ยังชอบเขาอยู่ยังรักเขาอยู่แต่ก็ยังกลัวเขานะคะไม่เป็นไร นะคะมันยังไม่ใช่ประเด็นยังไม่ใช่ปัญหาอะไรนะคะค่อยๆใช้เวลาไปค่ะในการคิดในการทบทวนหรือว่าค่อยๆใช้เวลาดูไปก็ได้ว่าเขามีความพยายามให้กับความสัมพันธ์นี้มากน้อยแค่ไหน แต่เท่าที่ซินเห็นคือเขาจะพยายามที่จะ เขาเรียกอะไร ไล่ตามคุณอะ ในทุกๆเรื่องเลยทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นความคิดชีวิตหรือว่าเป็นความชอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู Oracle กันนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะ ที่ออกมาคือ waiting let your friend help you นะคะ stay optimistic about your love life โอเค มองความสัมพันธ์นี้นะคะ ในแบบที่เป็นปัจจุบันจริงๆ ดีกว่า น่าจะช่วยคุณได้มากกว่านะคะ ถ้าสมมติว่ามองในอดีตยังไงเราก็มีความรู้สึกว่าเรา hurt อยู่แล้วอะเราเจ็บอยู่แล้ว เขาเองเปลี่ยน เราเองก็ควรเปลี่ยนในเรื่องของมุมมองตรงนี้ด้วยนะคะ มันจะได้มองเห็นความสัมพันธ์มองเห็นความรู้สึกหรือว่ามองเห็นสถานการณ์ได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือถ้าคนไหนรู้สึกสับสนมากๆนะคะ เพื่อนของคุณนะคะ รอฟังคุณอยู่นะคะ ใบแรก เขาบอกว่า waiting นะคะ คิดว่าคนคนนี้ที่กลับเข้ามาเขาจริงจังแหละ จริงจังในขณะที่แบบว่า อยากได้เราเอาไปเป็นแบบ ไปเป็น partner ไปเป็นคู่ชีวิตไปเป็นอะไรอย่างนั้นเลยอะ่ะเขารู้สึกว่าเราสามารถเป็นคนนั้นให้กับเขาได้เขาจริงจังมากจริงๆนะ wedding นะคะ อ่ะทีนี้คำแนะนำที่ออกมานะคะ wait it's up to you แล้วก็ yes ถ้าคิดแล้วนะคะ <laughs> คิดแล้ว ถ้าคิดแล้วคิดยังไงก็รู้สึกว่ายังไงซะคนคนนี้ก็ยังใช่สำหรับคุณอยู่ดีนะคะ ก็จงไปต่อซะนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบตัดสินใจนะคะ ไม่จำเป็นที่ต้องรีบตัดสินใจ แต่ทุกๆอย่างขึ้นอยู่ที่เรานะคะ เขาต้องการเรา เขาต้องการคำตอบจากเรา ความสัมพันธ์นี้จะไปต่อหรือพอแค่นี้ก็ขึ้นอยู่ที่เรานะคะ แต่คนคนนี้ที่กลับเข้ามาเนี่ยดูแล้วเนี่ยสู้ไม่ถอยนะคะ เพราะเขาต้องการคุณจริงๆเอาละค่ะสำหรับของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะใน episode นี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ